ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ไปตรวจเลือดผลออกมาก็ปกติดีทุกอย่างเลย แต่ทำไมทำไมร่างกายเรามันยังรู้สึกไม่โอเค ยังรู้สึกแปลกๆ อยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแนวคิดที่เรียกว่าอินซูลินก้าวร้าวกันครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นคำตอบของปัญหาสุขภาพที่หลายๆ คนกำลังเจออยู่ก็ได้นะ ทั้งที่ผลตรวจมันก็ดูปกติดีนี่แหละ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือภาพเปรียบเทียบที่ดีที่สุดเลยสำหรับสิ่งที่อาจจะกำลังเกิดขึ้น กับฮอร์โมนตัวที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งในร่างกายของเรา มันคือความรู้สึกแบบหงุดหงิด ไม่พอใจ แล้วทุกอย่างก็รวนไปหมดเลยเมื่อถูกรบกวนนะครับ นี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ทำให้หลายคนงงเลย ผลตรวจก็บอกว่าปกติ แต่ความรู้สึกของร่างกายมันกลับตะโกนออกมาว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติอยู่นะ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้อาจจะซ่อนอยู่ในพฤติกรรมของฮอร์โมนตัวนี้เองครับ และคำตอบที่ว่าก็อาจจะอยู่ในแนวคิดที่เรียกว่าอินซูลินก้าวร้าวนี่แหละครับ ซึ่งต้องย้ำเลยนะว่าประเด็นสำคัญของมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของปริมาณอินซูลินเลย แต่เป็นพฤติกรรมของมันต่างหากล่ะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าอินซูลินก้าวร้าวเนี่ยไม่ใช่ชื่อโรคทางการแพทย์นะ ไม่ได้มาจากการวินิจฉัย แต่เป็นวิธีอธิบายพฤติกรรมของฮอร์โมนที่ถึงแม้ปริมาณมันจะอยู่ในเกณฑ์ปกติเป๊ะๆเลย แต่การทำงานของมันกลับไม่ปกติซะงั้น ที่เรียกว่าก้าวร้าวก็เพราะว่ามันเหมือนถูกใช้งานหนักเกินไป หรือไม่ก็ถูกปลุกให้ทำงานผิดที่ผิดเวลานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ จากที่เคยมองแค่ตัวเลขปริมาณในผลเลือด มาเป็นการมองที่คุณสมบัติและคุณภาพการทำงานที่แท้จริงของอินซูลินแทน คือต้องมองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขที่เราเห็นกันแบบผิวเผินนะครับ คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวการทำให้อินซูลินมันเกิดอาการก้าวร้าวขึ้นมาได้ มันคงไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ไม่มีเหตุผลใช่ไหมครับ สาเหตุหลักๆ เลยก็เหมือนกับคนเราที่กำลังจะหลับแล้วโดนปลุกนั่นแหละครับ อินซูลินจะเริ่มมีอาการหงุดหงิดทำงานผิดเพี้ยนไปหมด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกกระตุ้นให้ทำงานนอกจังหวะเวลาตามธรรมชาติของมัน หรือถูกสั่งให้ทำงานหนักเกินความจำเป็นอยู่เรื่อยๆ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ สภาวะที่มันสุดโต่งทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถนำไปสู่ปัญหาเดียวกันได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นอินซูลินบ่อยเกิน จากการกินน้ำตาล หรือในทางตรงกันข้ามเลย คือการไปกดการทำงานของมันมากเกินไป ด้วยวิธีที่ไม่เหมาะกับร่างกายของแต่ละคน แนวพฤติกรรมก้าวร้าวของอินซูลินเนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์แค่แบบเดียวนะครับ แต่มันสามารถสร้างปัญหาที่แตกต่างกันออกไปได้ถึง สอง เส้นทางเลย ซึ่งจะไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะร่างกายของคนคนนั้นครับ ผลกระทบในระยะยาวของมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ทางที่ต่างกันชัดเจนเลยครับ ในกลุ่มคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหน่อยหรือคนอ้วน อินซูลินจะสูงค้างอยู่อย่างนั้นจนร่างกายเริ่มไม่ตอบสนอง หรือที่เราเรียกกันว่าดื้ออินซูลินนั่นแหละครับ แต่ในทางกลับกันเลยนะ ในกลุ่มคนผอม ระดับอินซูลินกลับจะค่อยๆ ต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆ จนตับอ่อนเหมือนจะหมดแรงทำงานไปเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะไปทางไหน ปลายทางของทั้งสองเส้นทางนี้ก็คือความเสียหายของตับอ่อนได้เหมือนกันทั้งคู่เลยครับ นี่คือความเสี่ยงในระยะยาวเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ไม่ว่าร่างกายจะกำลังเดินไปในเส้นทางไหน ปลายทางของมันก็คือตับอ่อนอาจจะเสียหายในที่สุด อืม ถ้าอย่างนั้นในเมื่อการวัดแค่ปริมาณมันไม่พอ แล้วทางออกที่แท้จริงของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ จริง ๆ แล้วทางออกอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้นะ กุญแจสำคัญเลยอยู่ที่การทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานมาก ๆ แค่ สอง ข้อนี้เองครับ นั่นก็คือการเข้าใจเวลาทำงานและธรรมชาติที่แท้จริงของอินซูลิน และนี่คือใจความสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ทางแก้ปัญหานี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่ยา แต่อยู่ที่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของเราต่างหาก เพื่อที่เราจะสามารถทำงานร่วมกับฮอร์โมนในร่างกายของเราได้ ไม่ใช่การไปต่อต้านมัน และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปลองทบทวนวิถีชีวิตของตัวเองกันดูนะครับว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เรากำลังปลุกอินซูลินของเราให้ตื่นขึ้นมาทำงานผิดเวลา โดยที่เราไม่รู้ตัวกันอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกจากสิ่งที่คุณสนใจกันในวันนี้ เอ่อ เรามีหัวข้อที่แบบน่าสนใจมากๆเลยจากข้อมูลที่ได้มานะครับ เป็นคำที่ฟังดูแล้วอาจจะเอ๊ะ นิดนึง หรือแบบชวนให้สงสัยไม่น้อยเลยคำว่าอินซูลินก้าวร้าวครับผม เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ฟังดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแนวคิดที่สำคัญนะคะ แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ ที่ช่วยให้เรามองเรื่องอินซูลินในมุมที่เอ่อต่างออกไปจากเดิมค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นภาพที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเรื่องอินซูลินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณมากน้อยที่เราอาจจะคุ้นเคยจากการตรวจเลือดเท่านั้นนะฮะแต่มันมีมิติของคุณภาพ หรือพฤติกรรมการทำงานของมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือมีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย เหมือนกับคนคนหนึ่งที่แบบทำงานมาเหนื่อยทั้งวันเลยกำลังจะได้พักกำลังจะหลับอยู่แล้วเชียว แต่กลับมีคนมาปลุกให้ลุกขึ้นไปทำงานต่อซะงั้น ฟังดูแล้ว อืม ก็น่าเห็นใจอินซูลินเหมือนกันนะครับเนี่ย เรามาแกะประเด็นนี้กันให้ลึกซึ้งขึ้นดีกว่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นภาพเปรียบเทียบที่แบบตรงประเด็นมาก ๆ เลยค่ะ แนวคิดหลักที่ปรากฏในเนื้อหาเนี่ยนะคะ ก็คือ อ่าแม้ว่าผลการตรวจเลือดเนี่ยอาจจะแสดงระดับอินซูลินที่อยู่ในเกณฑ์ปกติในเชิงปริมาณนะคะ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วอาจจะสบายใจไปแล้ว แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำงานหรือฟังก์ชันของมันอาจจะกำลังมีปัญหาหรือทำงานผิดปกติไป ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาใช้คำเรียกว่ามีลักษณะก้าวร้าวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อการทำงานหลักตรงนี้มันผิดเพี้ยนไป มันย่อมส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังระบบต่างๆ ในร่างกายตามมาได้ค่ะ
อ๋อ หมายความว่าไอ้ตัวเลขที่ดูปกติเนี่ย มันอาจจะซ่อนปัญหาเรื่องการทำงานเอาไว้ข้างใน
ใช่ค่ะ เป็นไปได้เลยค่ะ ดังนั้นการสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการพยายามทำความเข้าใจตามข้อมูลที่ได้มาว่า เอ๊ะ อะไรคือปัจจัยที่อาจส่งผลให้อินซูลิน แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว หรือทำงานผิดปกติแบบนั้นได้ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นสำคัญ ที่เราอาจจะต้องหันมาให้ความสนใจกันมากขึ้น เพื่อการดูแลสุขภาพในระยะยาวของเราค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลย อินซูลินก้าวร้าวที่ว่าเนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ จากที่เกริ่นๆกันมาเนี่ยทำให้พอจะเห็นภาพว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องอินซูลินสูงไปหรือต่ำไปเสมอไป แหล่งข้อมูลที่เรามีก็ระบุชัดเจนเลยว่า แม้เจาะเลือดตรวจจะมีปริมาณที่ปกติ แต่ถ้าก้าวร้าวเมื่อไหร่ การทำงานเขาจะไม่ปกติ ทีนี้การทำงานที่ไม่ปกติที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกระทบออกมาในลักษณะไหนบ้างครับ
ค่ะ ตามเนื้อหาที่ให้มานะคะ อินซูลินที่ทำงานผิดปกติ หรือมีลักษณะก้าวร้าวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายนะคะ มีการใช้คำเปรียบเปรยที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องตีความกันนิดนึง คือบอกว่ามันชอบตบตีกับตัวแม่ด้วย ซึ่งตรงนี้ถ้าให้ลองขยายความตามบริบทนะคะ อาจจะหมายถึงการที่อินซูลินซึ่งทำงานผิดปกติเนี่ยไปรบกวนหรือไปขัดขวางการทำงานของระบบควบคุมหลักอื่น ๆ ในร่างกายเรา เช่น ระบบฮอร์โมนตัวอื่น หรือกลไกการเผาผลาญพื้นฐาน หรือแม้แต่สมดุลโดยรวมของร่างกายเลยทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมานะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพมากขึ้นครับ คือแทนที่จะทำงานสอดประสานกันดีๆ ตามปกติ กลับกลายเป็นไปสร้างความขัดแย้ง หรือไปกวนระบบใหญ่ซะเอง
น่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นเลยค่ะ เนื้อหาเขาถึงเน้นย้ำว่าการพิจารณาเรื่องอินซูลินเนี่ยเราอาจจะต้องมองให้ลึกกว่าเดิม คือมองในมิติของคุณภาพการทำงานของมันด้วย ไม่ใช่เพียงแค่การมองปริมาณแบบหยาบๆจากผลเลือดอย่างเดียว ประเด็นนี้จะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นนะคะ ในกรณีที่บางคนอาจจะมีระดับอินซูลินในเลือดที่วัดออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติจริง ๆ แต่กลับยังคงประสบปัญหาสุขภาพบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับระบบการเผาผลาญหรือมีอาการที่แบบอธิบายยากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หากพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางอย่างยังไม่เหมาะสม อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาใช้ภาษาที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยว่า กินผิดๆมั่วๆใช้ชีวิตมั่วๆอะไรอย่างนี้ ในกรณีแบบนี้การพิจารณาเรื่องคุณภาพการทำงานของอินซูลิน ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาด้วยค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากครับ เหมือนเป็นคำเตือนว่า อย่าเพิ่งวางใจแค่ตัวเลขปริมาณอย่างเดียว คุณภาพการทำงานก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ทีนี้ถ้าอินซูลินเกิดอาการก้าวร้าวหรือทำงานผิดปกติขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบที่ตามมาจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมสังเกตว่าแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยพูดถึงผลลัพธ์ที่อาจจะออกมาในสองทิศทางที่แตกต่างกันด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากเนื้อหาเลย คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำงานผิดปกติของอินซูลินเนี่ย อาจจะไม่ได้แสดงออกมาเหมือนกันในทุกคนนะคะ แต่จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน อย่างเช่น ลักษณะร่างกายของแต่ละบุคคลค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ระหว่างกลุ่มคนต่างลักษณะกัน
ค่ะ เนื้อหาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เขาแบ่งเป็น สอง กรณีหลักๆ คือ กรณีแรก ในกลุ่มคนที่มีลักษณะค่อนข้างอ้วน หรือมีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ แหล่งข้อมูลระบุว่า ระดับอินซูลินมักจะมีแนวโน้มสูงค้างค่ะ
สูงค้าง หมายถึงยังไงครับ สูงค้าง
คือไม่ใช่แค่สูงขึ้นหลังมื้ออาหารตามปกตินะคะ แต่ระดับอินซูลินอาจจะสูงต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าที่ควรจะเป็น หรือลดลงได้ช้ากว่าปกติ ซึ่งภาวะอินซูลินสูงค้างแบบนี้ก็เชื่อมโยงกับปัญหาอื่น ๆ ตามมาได้ เช่น ภาวะดื้ออินซูลินที่รุนแรงขึ้น หรือการสะสมไขมันที่มากขึ้นค่ะ
อ๋อ เป็นลักษณะสูงแล้วค้างอยู่นาน ไม่ยอมลงง่ายๆ
ถูกต้องค่ะ แต่ในทางกลับกันเลยนะคะ ในกลุ่มคนที่มีลักษณะผอมหรือน้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์ ผลกระทบอาจจะออกมาในทิศทางตรงกันข้ามเลย คือแหล่งข้อมูลระบุว่า ระดับอินซูลินอาจจะมีแนวโน้มต่ำลงลงลงจนตับอ่อนพังได้เลย
โหพังเลยอะครับ
ค่ะ ตรงนี้อาจจะต้องขยายความคำว่าพังนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น อาจจะหมายถึงการที่ระดับอินซูลินลดต่ำลงเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องจนอาจส่งผลให้ตับอ่อน ซึ่งเป็นอวัยวะที่สร้างอินซูลินเนี่ยต้องทำงานหนักเกินไปในบางแง่มุม หรือเกิดความเสียหายเสื่อมสภาพ หรือทำงานได้แย่ลงในระยะยาว หากปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
โห ฟังดูแล้วน่าประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ที่ปัญหาพื้นฐานเดียวกัน คืออินซูลินทำงานผิดปกติ หรือก้าวร้าว แต่กลับส่งผลลัพธ์ที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันเลยในคนสองกลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งสูงค้าง อีกกลุ่มหนึ่งกลับต่ำลงเรื่อยๆ จนเสี่ยงต่อตับอ่อนได้ นี่แสดงว่าร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่อความผิดปกตินี้ไม่เหมือนกันจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่ต้นตอเดียวกัน อาจนำไปสู่การแสดงออกทางกายภาพ หรือผลกระทบต่อสุขภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนได้เลย ขึ้นอยู่กับปัจจัยเฉพาะของแต่ละบุคคล อย่างเช่นพันธุกรรม หรือพื้นฐานสุขภาพเดิม หรือลักษณะทางสรีรวิทยาอื่น ๆ ซึ่งทำให้การประเมินสุขภาพต้องพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ประกอบกันด้วยค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นสาเหตุหรือเป็นตัวกระตุ้นให้อินซูลินเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว หรือทำงานผิดปกติแบบนั้นขึ้นมาได้ แหล่งข้อมูลที่เรามีดูเหมือนจะชี้ไปที่การกระทำบางอย่างของเราเอง ที่ไปรบกวนการทำงานตามธรรมชาติของมัน เช่น การไปปลุกให้เขาออกมาทำงานในช่วงเวลาที่ไม่สมควร หรือให้เขาทำงานหนักจนเกินไป ถ้าให้ผมเดาจากบริบททั่วไปก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการกินหรือเปล่าครับ เช่น การกินน้ำตาล หรือคาร์โบไฮเดรตแปรรูปบ่อยๆ หรือมากเกินไป
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อหาได้ชี้ไปที่ตัวกระตุ้นหลักๆ อยู่ สอง ประการใหญ่ ๆ เลย ที่อาจส่งผลให้การทำงานของอินซูลินเสียสมดุลแล้วก็ผิดปกติไปได้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ค่ะ ประการแรกเลยนะคะ คือสิ่งที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการเปรียบเปรยเรื่องการถูกปลุกตอนกำลังจะพักผ่อน นั่นคือการทำงานผิดเวลา หรือทำงานหนักเกินไปค่ะ หมายถึงการที่เราไปกระตุ้นให้ตับอ่อนต้องหลั่งอินซูลินออกมาทำงานในช่วงเวลาที่ร่างกายอาจจะไม่ได้ต้องการ หรือไม่ได้เตรียมพร้อม หรือกระตุ้นให้มันต้องทำงานหนักและถี่บ่อยจนเกินความจำเป็น เกินกว่าที่ระบบจะรับไหว ตัวอย่างที่แหล่งข้อมูลให้มาก็ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมามากเลยคือ การกินน้ำตาลครับแปรรูปบ่อยๆ ถี่ๆรัวๆรัว
โอ้โห ใช้คำซ้ำๆเลยนะครับ บ่อยๆ ทีๆ รัวๆรัว
ใช่ค่ะ การใช้คำซ้ำๆแบบนี้น่าจะต้องการเน้นย้ำถึงความถี่และความต่อเนื่องของการกระตุ้น ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพของการไปปลุกคนที่กำลังจะพักผ่อนอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ระบบอินซูลินแล้วก็ตับอ่อนไม่ได้พักผ่อนอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งอาจนำไปสู่ความอ่อนล้าและความผิดปกติในการทำงานได้ค่ะ
นึกภาพตามได้ชัดเลยครับ เหมือนเราใช้เครื่องจักรเครื่องหนึ่งตลอดเวลา ไม่ให้มีเวลาหยุดพักหรือซ่อมบำรุงเลย สุดท้ายมันก็ต้องรวน หรือไม่ก็พังไปในที่สุด
ทำงานของอินซูลินมากเกินไป หรือทำให้มันทำงานได้ไม่เต็มที่ ผ่านการเลือกกินอาหารบางประเภทที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายของคนนั้นๆ ค่ะ
เอ๊ะ การกดการทำงานเหรอครับ ไม่ใช่การกระตุ้นเหรอ อันนี้ดูจะสวนทางกับสาเหตุแรกเลย หมายความว่ายังไงครับเนี่ย
น่าสนใจใช่ไหมคะ เนื้อหาระบุว่า การเลือกกินอาหารในรูปแบบที่จำกัดคาร์โบไฮเดรตอย่างเข้มงวดมาก ๆ เช่น การกินอาหารแบบ Carnivore Diet ซี ดี ที่เน้นเนื้อสัตว์เป็นหลัก หรือ Ketogenic Diet Keto ที่เน้นไขมันสูง แล้วก็จำกัดคาร์โบไฮเดรตมาก ๆ นั้น หากรูปแบบการกินนั้นๆ มันไม่สอดคล้องหรือไม่เหมาะกับ body type หรือประเภทสรีระของคนนั้นๆ โดยเฉพาะในกลุ่มที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าพวกสายแป้งอะค่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงกลุ่มที่ร่างกายถูกออกแบบมาให้จัดการหรือตอบสนองกับคาร์โบไฮเดรตได้ดีกว่า หรือต้องการคาร์โบไฮเดรตในระดับหนึ่งเพื่อการทำงานที่สมดุล
ไปเลือกใช้วิธีการกินที่สุดโต่งอีกแบบหนึ่งที่ไม่เข้ากับตัวเองแบบนั้นหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลอ้างว่าในกรณีแบบนี้นะคะ การจำกัดคาร์โบไฮเดรตที่เข้มงวดเกินไปสำหรับคนกลุ่มนี้ อาจส่งผลเสียต่อการทำงานของอินซูลินได้เช่นกัน โดยใช้คำที่ค่อนข้างแรงว่า อาจทำให้การทำงานของอินซูลินเดี้ยง เดี้ยง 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 ง่อย
โห เดี้ยงเดี้ยงเดี้ยงง่อยเลย
ค่ะ ซึ่งตีความได้ว่าทำให้การทำงานของอินซูลินแย่ลง ไม่ตอบสนองได้ดีเหมือนเดิม หรือประสิทธิภาพลดลง แล้วก็อาจส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงตับอ่อนทำให้ตับอ่อนจะเสื่อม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  หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพของตับอ่อนในระยะยาวได้ ถ้าไม่ปรับอะไรเลย คือถ้ายังคงฝืนทำในสิ่งที่ไม่เหมาะกับร่างกายต่อไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย แสดงว่าปัญหาอินซูลินทำงานผิดปกติหรือก้าวร้าวเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการกินหวานหรือกินแป้งบ่อยๆอย่างเดียวเท่านั้น แต่ในทางกลับกัน การเลือกกินอาหารที่จำกัดคาร์โบไฮเดรตมากๆอย่างคีโตหรือ ซี เอช ดี ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้เหมือนกันถ้าหากมันไม่เหมาะสมกับสภาพร่างกายหรือ body type ของคนนั้นๆ โดยเฉพาะกับคนที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าสายแป้งเนี่ย มันเหมือนดาบสองคมเลยนะครับ คือไม่ว่าจะสุดโต่งไปทางกระตุ้นมากไป หรือกดการทำงานมากไป ในคนที่ไม่เหมาะก็อาจนำไปสู่ปัญหาเดียวกันได้ ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ มันชี้ให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราอาจจะเคยคิด แล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของความสมดุล และการเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล แทนที่จะเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นสำคัญถัดไปที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะสื่อสารค่ะ
คือประเด็นอะไรครับ
คือความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องหันมาทำความเข้าใจเรื่องกลไกของอินซูลิน ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ แหล่งข้อมูลนี้เรียกร้องให้เกิดความเข้าใจใน สอง ประเด็นหลักๆ ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ระบุชัดเจนเลยว่า เราต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้ว่า หนึ่ง เวลาทำงานของอินซูลินเขาเป็นอย่างไร หมายถึงจังหวะการหลั่ง การทำงานการพักผ่อนตามธรรมชาติของมัน และ สอง ธรรมชาติเขาเป็นยังไง หมายถึงลักษณะเฉพาะตัวคุณสมบัติ หรือกลไกการตอบสนองพื้นฐานของอินซูลินในร่างกายเราค่ะ
การทำความเข้าใจเวลาทำงานและธรรมชาติของอินซูลิน อืม น่าคิดตามนะครับ และแหล่งข้อมูลยังตั้งข้อสังเกตไว้อีกด้วยว่า ความเข้าใจในสองประเด็นนี้ กลับเป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีใครรู้กันเลย ซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ ทั้งที่เป็นเรื่องใกล้ตัวขนาดนี้ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายหรือบอกอะไรกับเราสำหรับคนที่กำลังพยายามดูแลสุขภาพ หรือกำลังค้นหาวิธีการกิน การใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่ครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการทำความเข้าใจพฤติกรรมหรือคุณภาพการทำงาน รวมถึงจังหวะเวลาของอินซูลินเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ หรืออาจจะสำคัญกว่าการรู้แค่ระดับปริมาณของมันในเลือดเพียงอย่างเดียวซะอีก
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยค่ะ ดิฉันคิดว่านั่นคือหัวใจสำคัญที่เนื้อหานี้พยายามจะชี้ให้เห็นเลย มันเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัส หรืออย่างน้อยก็เพิ่มมิติในการมองจากเดิม ที่เราอาจจะให้ความสำคัญกับตัวเลขปริมาณอินซูลินเป็นหลัก ไปสู่การพิจารณาถึงคุณภาพในการทำงาน และจังหวะเวลาหรือ timing ที่เหมาะสมในการทำงานของมันด้วย ตามแนวคิดที่นำเสนอมาในแหล่งข้อมูลนี้นะคะ
เหมือนกับว่าเราต้องมองให้ครบมิติมากขึ้น ทั้งปริมาณ ทั้งคุณภาพ แล้วก็จังหวะเวลาด้วย
ใช่ค่ะ เพราะมุมมองนี้ช่วยชี้ให้เห็นว่า การเลือกใช้ชีวิตประจำวันของเราในหลาย ๆ ด้าน ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างเวลาที่เรากินอาหาร สิ่งที่เราเลือกกินในแต่ละมื้อ ไปจนถึงการตัดสินใจเลือกใช้วิธีการไดเอทหรือรูปแบบการกินต่างๆ ว่ามันมีความสัมพันธ์หรือสอดคล้องกับสรีระ หรือ body type พื้นฐานของเรามากน้อยแค่ไหน ปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อพฤติกรรมและการทำงานของอินซูลินนะคะ แล้วก็อาจเป็นตัวกำหนดได้ว่า อินซูลินของเราจะทำงานได้อย่างราบรื่น มีประสิทธิภาพ หรือจะเกิดอาการทำงานผิดปกติก้าวร้าว จนอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ไม่ว่าจะเป็นภาวะดื้ออินซูลิน เบาหวาน หรือแม้แต่สุขภาพของตับอ่อน ตามที่แหล่งข้อมูลนี้ได้กล่าวถึงค่ะ
ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจเรื่องอินซูลินก้าวร้าวในมุมมองนี้ ให้ถ่องแท้ทั้งสาเหตุที่มา แล้วก็ผลกระทบเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ในการวางแผนดูแลสุขภาพองค์รวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับระบบการเผาผลาญซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดีเลย
แน่นอนค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนขึ้น ระหว่างพฤติกรรมที่เราอาจจะทำเป็นปกติในชีวิตประจำวัน เช่น การกินของหวานหรือคาร์โบไฮเดรตแปรรูปบ่อย ครั้งเกินไป หรือแม้แต่การเลือกทำตามกระแสความนิยมในการไดเอทโดยที่อาจจะยังไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบว่า มันสอดคล้องกับร่างกายเราจริง ๆ หรือไม่ พฤติกรรมเหล่านี้ตามมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้นะคะ สามารถเชื่อมโยงไปถึงผลกระทบต่อคุณภาพการทำงานของอินซูลิน และอาจส่งผลต่อสุขภาพของตับอ่อนในระยะยาวได้ค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้สำรวจแนวคิดที่ทั้งน่าสนใจแล้วก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆไม่น้อยเลยนะครับ เกี่ยวกับคำว่าอินซูลินก้าวร้าว จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมา สรุปสั้นๆ อีกครั้งก็คือเป็นแนวคิดที่เน้นย้ำว่า พฤติกรรม หรือคุณภาพการทำงานของอินซูลินนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดไม่แพ้หรืออาจจะมากกว่าการพิจารณาแค่ระดับปริมาณในเลือดเพียงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นจากเนื้อหาว่า ปัจจัยที่อาจทำให้การทำงานของอินซูลินผิดปกติ หรือก้าวร้าวนั้นมีได้หลายด้านเลย ทั้งจากการไปกระตุ้นมันทำงานผิดเวลา หรือทำงานหนักเกินไปซ้ำๆ เช่น จากการกินน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตแปรรูปบ่อยๆ ถี่ๆ หรือในทางตรงกันข้าม จากการเลือกใช้วิธีการไดเอทที่จำกัดคาร์โบไฮเดรตอย่างสุดโต่งซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับประเภทร่างกายหรือ body type ของบางคน ก็อาจเป็นปัจจัยที่ส่งผลเสียต่อการทำงานของอินซูลินและตับอ่อนได้เช่นกัน ตามที่แหล่งข้อมูลกล่าวอ้างค่ะ
ซึ่งผลกระทบที่แสดงออกมาก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลด้วย อย่างที่ข้อมูลชี้ว่าในคนที่มีลักษณะอ้วน อินซูลินอาจจะสูงค้าง ในขณะที่คนที่มีลักษณะผอม อินซูลินอาจจะต่ำลงเรื่อยๆ จนมีความเสี่ยงต่อตับอ่อนได้
เราได้จากการพิจารณาเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็คือการกระตุ้นให้เรามองให้ลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขผลเลือดผิวเผิน การหันมาให้ความสนใจและพยายามทำความเข้าใจในเรื่องคุณภาพ และจังหวะเวลาในการทำงานของอินซูลิน ตามที่เนื้อหานี้เสนอขึ้นมา นับเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการพิจารณาสุขภาพของระบบการเผาผลาญของเรา แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเลือกชีวิตในแต่ละวันของเราเองค่ะ
มันเหมือนเป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสุขภาพการเผาผลาญที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ มันช่วยเชื่อมโยงพฤติกรรมที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย หรืออาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว เช่น การกินของหวานบ่อยๆ การอดนอน หรือแม้แต่การเลือกไดเอทตามแฟชั่นโดยไม่เข้าใจร่างกายตัวเอง เข้ากับความเป็นไปได้ที่จะส่งผลกระทบต่อกลไกพื้นฐานที่สำคัญอย่างการทำงานของอินซูลิน แล้วก็สุขภาพของตับอ่อนในระยะยาว ตามมุมมองที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลชุดนี้ค่ะ
ครับผมเต็มนั้นข้อคิดสุดท้ายที่น่าจะลองเก็บไปขบคิด หรือสำรวจต่อยอดจากเนื้อหาที่เราได้คุยกันในวันนี้ก็คือ ถ้าหากอินซูลินมีธรรมชาติ และเวลาทำงานที่เฉพาะเจาะจงของมันเองจริง ๆ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้กล่าวอ้างไว้ การที่เราจะหันกลับมาเรียนรู้ สังเกตและทำความเข้าใจเกี่ยวกับจังหวะและปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายเราเอง ให้มากขึ้น มันจะสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับแนวทางที่ดีที่สุดในการสนับสนุนการทำงานของร่างกายเรา ให้เป็นไปอย่างสมดุลและมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางที่เฉพาะตัวมาก ๆ และแตกต่างไปจากกฎเกณฑ์การกิน หรือการไดเอทโดยทั่วไปที่เราเคยได้ยินหรือปฏิบัติกันมา ก็นับเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะลองนำไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม หรือเริ่มต้นสำรวจจากร่างกายของตัวเองกันดูนะครับ